สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้ครับ แน่นอนครับ จะต้องมีบทวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับ รวมไปถึงทัศนฟุตบอล และแนวทางฟุตบอล ที่น่าเลือกเชียร์ครับ ประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากพี่ทุกท่านเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับ แต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดครับเกี่ยวกับเกมฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วครับอยากหาครอบครัวครับที่จะร่วมลุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันครับก็ตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับและที่สำคัญในหมู่บ้านของเราครับยังมีแนวทางฟุตบอลดีๆตลอด 24 ชั่วโมงครับจากนัดและพี่ๆทีมงานครับรวมไปถึงกูรูบอลชั้นนำครับแนวหน้าของเมืองไทยที่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วอาจจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับใครที่อยากได้ตัวเน้นตัวหนักตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวนักปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับและสำหรับ3คู่ครับที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ที่นัดหยิบยกมาฝากวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับเปิดหัวกันที่ฟุตบอลยูโรเลยครับเป็นทางด้านของเบลเยียมครับจะเจอกับทางด้านของยูเครนสถานการณ์ในกลุ่มนี้ยังมีโอกาสลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยกันทั้งคู่ครับปัจจุบันเบลเยียมเองมี3คะแนนครับเท่ากับทางด้านของยูเครนเลยครับที่มี3คะแนนเท่ากันครับโดยเกมวันนี้ครับก่อนลงเตะเขามองว่าเบลเยียมเหนือกว่ากับโจทย์ที่บังคับให้เบลเยียมต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเมื่อตัดเกรดแบบนี้ครับและมองจากภาพรวมโจทย์ที่เปิดมากระแสภายในและเจาะลึกเข้าไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เบลเยียมได้เลยครับเกรดฟุตบอลครับมาตรฐานฟุตบอลรวมไปถึงขุมกำลังครับยังปฏิเสธไม่ได้จริงว่าเบลเยียมเหนือกว่าทางด้านของยูเครนทุกมุมทุกด้านจริงๆและแรงจูงใจของเบลเยียมเองก็ยังดีอยู่ครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ในเมื่อโจทย์เปิดมาแบบนี้น่าจะไม่ใช่งานยากของเบลเยียมหากเล่นและรักษามาตรฐานของตัวเองได้วันนี้ใน 90 นาทีเบลเยียมจะเบียดเอาชนะยูเครนได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์ไปที่เบลเยียมฟินจัดๆแน่นอนครับคู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูโรครับเป็นทางด้านของสโลวาเกียจะเจอกับทางด้านของโรมาเนียครับก่อนลงเตะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ในกลุ่มนี้เข้มข้นจริงๆครับทั้งสโลวาเกียและโรมาเนียครับมี3คะแนนเท่ากันครับยังมีโอกาสลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยกันทั้งคู่ครับก่อนลงเตะวันนี้เขามองว่าเสมอไหนเสมอกันเลยครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในมองจากภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่โรมาเนียได้เลยครับก็ต้องบอกตรงๆครับว่าเกรดฟุตบอลในโรมาเนียถือว่าเป็นม้ามืดในฤดูกาลนี้เลยก็ได้ถึงผลงานในช่วง2เกมแรกอาจจะยังไม่ดูดีเท่าไหร่แต่ว่าลึกๆแล้วมาตรฐานฟุตบอลค่อนข้างที่จะดีเลยครับเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับนะเชื่อว่าใน 90 นาทีครับอย่างน้อยที่สุดโรมาเนียจะไม่แพ้สโลวาเกียและหากมองหาผู้ชนะ ยังมองว่าเกมวันนี้โรมาเนียจะทำได้ดีกว่าเลือกเชียร์โรมาเนียฟินจัดๆแน่นอนครับคู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลยูโรครับเป็นทางด้านของตุรกีจะเจอกับเช็คครับก่อนลงเตะถูกมองว่าเสมอไหนเสมอกันเลยครับโดยสถานการณ์ในกรุ๊ปครับตุรกีมี3คะแนนส่วนเช็คมีเพียง1คะแนนครับตุรกีต้องการเพียงผลเสมอส่วนเช็คครับต้องการชนะเท่านั้นครับถ้ายังอยากผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับในเมื่อโจทย์เปิดมาเสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในภาพรวมครับและความพร้อมของทั้งสองทีมนัดแนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่เช็คได้เลยครับในเรื่องของเกรดฟุตบอลครับเช็คยังแอบดูดีกว่าทางด้านของตุรกีรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะก็ยังถูกมองว่าเหนือกว่าด้วยสำหรับตัวนั้นเองเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้อย่างน้อยที่สุดเช็คจะไม่แพ้ครับและในเรื่องของแรงจูงใจวันนี้เช็คเต็มร้อยแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้หากมองหาผู้ชนะยังเชื่อว่าเช็คจะทำได้ดีกว่าให้เลือกเชียร์ไปที่เช็คฟินจัดๆแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของ3คู่ในค่ำคืนวันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามครับและร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านครับเชียร์บอลแบบมีความสุขและจะเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ